ไปเดินมา เดี๋ยว มา เดี๋ยวดิ มา เร็วเร็วตามแม่มา มันไม่กลับเว้ย <laughs> มันไม่กลับเว้ยมันตาม ทำอะไรแม่ขึ้นมาแล้วนะเร็ว เร็ว เกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันเกิดอะไรในน้ำอ่ะ แม่ทำไมน้ำมันหมุนอย่างนั้นนะแม่ เนี่ย น้ำทำไมหมุนวนอยู่อย่างนั้นน่ะ เหมือนน้ำวนเลยนั่นน่ะ สงสัยแม่จะมองไม่เห็นแน่เลย
ปลา
ทำไมอ่ะนั่นน่ะหมุนหมุนอยู่นะกลางน้ำน่ะ
ปลา
เนี่ยเนี่ยดูในโทรศัพท์เนี่ยเนี่ยหมุนอยู่เนี่ย
เฮ้ยตากูเห็นอะไรอ่ะ
ด้วนมาเด็ดด้วน เร็วดิ เร็วมา ไปไหนไปไปบ้านเลยไปไปไปบ้านฮะ ใครไปแล้ว เสร็จแล้ว ไปกลับบ้านเร็วเร็ว วิ่ง ไปแล้วนะ